สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะแอปพลิเคชันที่ส่งต่อกันทาง LINE มากที่สุดในช่วงนี้นะคะ แอปพลิเคชันนั้นนะคะก็คือ Away covid-19 นะคะ โดยอันนี้จะใช้ใน LINE นะคะ เดี๋ยวเราจะสอนวิธีการโหลดแล้วก็การทำงานของแอปนี้นะคะ อันดับแรกนะคะให้เราเข้าไปที่ LINE หลังจากนั้นนะคะ ไปที่หน้าหลักนะคะตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปตรงค้นหา พิมพ์คำว่า Away
สูงสุดเนี่ยเอาง่ายๆตอนนี้เรามีอยู่50กว่าจังหวัด
covid-19 นะคะ แค่นี้ก็จะขึ้นมาแล้ว ก็กดเข้าไปนะคะ อันนี้เรามีอยู่แล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเนี่ยมันจะขึ้นมา แล้วก็ให้กดเพิ่มเป็นเพื่อนหรือว่าแชทนะคะ แล้วก็กดไป พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ กดไปที่ช่องแชท
แต่ละจังหวัดถ้าสมมติจังหวัดไหนที่มัน
นะคะ ก็จะมีการขึ้นมาสวัสดีนะคะAway 19 Away covid-19 เนี่ยมีฟีเจอร์ใหม่อะไรบ้างนะคะ ที่เขาบอกมาก็จะมีการเตือนก่อนเข้าใกล้พื้นที่มีเคสนะคะ อันที่ 2 ก็คือสถิติผู้ติดเชื้อในประเทศไทยนะคะ อันที่ 3 คือค้นหาสถานพยาบาล
หมายถึงว่าคุณไม่สามารถ
วิธีการใช้นะคะ ถ้าเราอยากใช้ เวลาเราจะไปที่ไหนแล้วเราอยากรู้ว่าบริเวณนั้นมีผู้ที่ติดโควิดอยู่หรือเปล่านะคะ ก็ให้เราเลือกอันแรกอันนี้เลยที่เป็นเครื่องคล้ายๆกับแว่นขยายอันนี้นะคะ กดเข้าไป
หมดเลยหรือเปล่านะมันเกิดเสียง
พอกดเข้ามาแล้วนะคะ มันจะเริ่มประมวลผลให้เราแล้ว เพื่อนๆดูด้านบนก่อนนะคะ ตรงที่มีชื่อเราแล้วก็มีแถบที่แสดงสถานะนะคะ อันนี้เราอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ที่อยู่ใน 28 จังหวัดความเสี่ยงสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะขึ้นว่าใกล้จุดเสี่ยง เดี๋ยวเรามาดูว่าใกล้จุดเสี่ยงคืออะไรนะคะ ส่วนอีกอันนึงก็คือพื้นที่ควบคุมสูงสุด
เปลี่ยนไม่
นะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เราแหวก เราก็จะเห็นจุดสีฟ้าอันนี้นะคะ จุดสีฟ้านี้คือตำแหน่งของเรานะคะ เราจะเห็นได้ว่ามันมี วงกลมเป็นคนสีแดงอันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าวงกลมสีแดงนี้มันหมายความว่ายังไงนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่แจ้งนะคะ ก็จะมีสีเขียวคือรักษาหายแล้ว สีแดงนี่คือกำลังรักษา เราอยู่ใกล้ตำแหน่งนี้นะคะ สีเหลือง question mark สีเหลืองก็คือไม่ทราบสถานะ สีดำอันนี้คือเสียชีวิตแล้ว สีแดงเป็นวงๆนะคะ ก็คือพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวัง สามเหลี่ยมสีเหลืองนะคะ ก็คือมีจุดคัดกรองนะคะ แล้วก็เป็นเส้นปะนะคะ ก็เป็นเขตของพื้นที่พรกฉุกเฉินเดี๋ยวเราลองหุบให้ดูนะคะ ว่าเขตพื้นที่ของพรกฉุกเฉินเป็นยังไง
แต่คนก็ไม่ค่อยกล้าไปกันนะเท่าที่สังเกตได้นะร้านอาหารก็คือบางทีไม่มีคนเลยอะ
เห็นเส้นปะไหมคะ เส้นปะสีแดงนี้นะคะ ก็เป็นเขตของพื้นที่พรกฉุกเฉินนะคะ จะเห็นได้ว่ามันกระพริบกระพริบกระพริบเยอะมากเลย
แต่วันนี้หลายๆจังหวัดจะมีการล็อกดาวน์กันเกิดขึ้นนะฮะซึ่งวันนี้
นะคะ
Facebook ข่าวสาร
ต่อไปนะคะ เรามาดู ข้างล่างบ้างนะคะ ตรงเมนูข้างล่างก็จะมีตำแหน่งนะคะ กดเข้าไปก็คือจะกลับเข้ามาที่ตำแหน่งที่เราอยู่ณปัจจุบันนะคะ แหวกดูนะคะ ต่อไปอันที่2นะคะ หมายเลขฉุกเฉิน หมายเลขพวกนี้เราสามารถโทรไปได้นะคะ ก็จะมีหมายเลขปรากฏให้
ภายในวันที่ 4 มกราคมที่
ต่อไปนะคะพื้นที่เตือนระวัง นะคะเราอยู่ก็จะมีการแจ้งมาให้ว่าชื่อสถานที่เนี่ย มีอะไรนะคะมีจำนวนกี่เคสสถานะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อย่างเช่นเราอยู่ฉะเชิงเทรา บริเวณที่เราอยู่ใกล้ก็จะมีผู้ที่รักษาตัวโควิดอยู่นะคะ หรือจุดเสี่ยงเฝ้าระวัง นะคะ ก็ไม่มีนะคะ ต่อไปเป็นการตั้งค่า การตั้งค่าในแผนที่นี้นะคะ ก็จะมีกำหนดรัศมีนะคะ ว่าห่างจากเรากี่เมตร กี่กิโลเมตร ก็จะมีทั้ง 1 กิโลเมตรจนถึง 150 กิโลเมตรนะคะ ต่อไปช่วงเวลาแสดงข้อมูลนะคะ ย้อนหลังนะคะ ก็จะมี 1 วันถึง 30 วัน ตรงนี้นะคะ การแสดงชั้นข้อมูลนะคะ ว่าไอจุดพื้นที่เสี่ยงเนี่ยจะให้แสดงไหม ก็จะมีให้เปิดกับให้ปิดนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ต่อไปปรับค่าความชัดของพื้นที่สีความเสี่ยง นะคะ บางคนอาจจะมองแล้วไม่ชัดก็เพิ่มความชัดได้นะคะ แล้วก็บันทึก เลือก base map นะคะ เราจะเลือกแบบเป็น พื้นที่โล่งๆ เป็นเส้น เป็นแบบดาวเทียม หรือแบบนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวเราลองกดสีดำอันนี้ดูนะคะ แล้วดูว่าจะเป็นยังไง ก็จะขึ้นเป็นสีดำแบบนี้มาให้นะคะ ด้านล่างนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีสถิติผู้ติดเชื้อในประเทศไทยนะคะ ค้นหาสถานพยาบาลนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรานะคะ Mappedia นะคะนี่ก็คือของคนที่จะทำขึ้นมานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะลองมาดูสถิติผู้ติดเชื้อในประเทศไทยดูนะคะ กดเข้าไปนะคะ ก็จะขึ้น หน้าจอใหม่ขึ้นมานะคะ จังหวัดที่เราอยู่ก็คือจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ วันนี้นะคะ มีผู้ป่วยสะสม 13 รายนะคะ อันนี้นะคะ ส่วน ถัดขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นจำนวนผู้ป่วยนะคะที่ ทั้งประเทศนะคะ ยอดสะสมณปัจจุบันก็คือ 8,439 ราย วันนี้บวกเพิ่มมา 745 รายนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นแผนที่แบบนี้ให้นะคะ ก็จะมีแยกสีนะคะ สีเขียว สีเหลืองอ่อนจนไปถึงสีแดงเข้มนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือแยกตาม วันเวลานะคะ ก็จะเป็นตามเส้นกราฟเลย ก็จะมีข้อมูลขึ้นให้ ส่วนนี้แยกตามจังหวัดนะคะ จังหวัดที่ติดมีผู้ติดเชื้อมากที่สุดนะคะ ก็ไล่ตามลงมาแบบนี้เลยนะคะ นี่โอ้มีอันนี้อีกนะคะ คือจำแนกตามเพศนะคะ ว่ามีใครติดเชื้อโควิดมากกว่ากัน ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นการระบุจำนวนผู้ที่ติดเชื้อโควิดเป็นตัวเลขให้เราดูเลยนะคะ ไล่มาทั้งหมดที่มีการติดเชื้อนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้มี 54 จังหวัดนะคะ ส่วนจังหวัดที่ 55 จนถึงจังหวัดที่ 77 นะคะ อันนี้ยังไม่มีผู้ที่ติดเชื้อโควิดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์สามารถแชร์ต่อกันได้นะคะ ส่งต่อไปให้คนที่คุณรักนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ